ห้าปีตัวนี้ถูกนักวิจัยตามบันทึกภาพไว้ได้เมื่อปีที่แล้วและตั้งชื่อมันว่ารถถัง เจ้ารถถังถือเป็นช้างลักษณะดีจัดเป็นช้างศึกอย่างในสมัยโบราณ ภาพนี้ถูกบันทึกเอาไว้ได้ขณะที่มันออกมาหากินภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน ความสูงของมันไม่ต่ำกว่าสองเมตรหกสิบเซนติเมตรและมีลูกโขลงของมันตามมาด้วย ส่วนช้างตัวนี้เป็นจ่าโขลงคลองตะโนดหนึ่งในห้าโขลงที่อยู่ในป่าผืนนี้ที่มีลักษณะจัดเป็นช้างศึกได้ และน่าเสียดายที่ช้างป่าตัวนี้ถูกช้างอีกตัวหนึ่งแทงจนบาดเจ็บและล้มลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นักวิจัยจึงเชื่อว่ามีช้างที่มีลักษณะและชั้นเชิงดีกว่ามันอาศัยอยู่ด้วย และนี่คืองาของมันที่มีน้ำหนักข้างละกว่า สิบสาม กิโลกรัม ความยาวรวม หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ขนาดใหญ่ได้รูปปลายงาแหลมคม แต่ด้วยลักษณะของรถถังและจากโขลงคลองตะโนดที่มีรูปร่างแข็งแรงกำยำหน้าเชิดหลังต่ำกะโหลกโหนกใหญ่แก้มเต็มสมบูรณ์และมีงาลำใหญ่ยาวได้ขนาด นักวิจัยสถานีวิจัยสัตว์ป่าฉะเชิงเทราจึงเชื่อว่าอาจเป็นช้างที่สืบเผ่าพันธุ์มาจากช้างศึกที่อพยพมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา
ช้างที่ปรากฏออกมาเนี่ยจะเป็นช้างลักษณะหัวเชิดท้ายต่ำนะซึ่งซึ่งเป็นซึ่งเป็นลักษณะของช้างเราเชื่อว่าเป็นสายดีนะครับนะช้างที่แบบเดินหัวมุดก็มีนะฮะแต่ว่าถ้าเราไปสังเกตดูมันก็มีแต่ว่านั่นจะไม่ปรากฏในการวาดนะรถถังเนี่ยเป็นเป็น เป็นลักษณะช้างซึ่งปรากฏคล้ายกับ เป็นช้างเขาวาดตามอุโบสถของของวัดใหญ่ๆหรือว่าตามการเราเรียกเก่าแก่อะไรเงี้ยเขาจะไปวาดมาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งใช่คือเป็นช้างงา
เช่นเดียวกับพระศรีเสวตสุภลักษณ์อัครรัตนการินีหรือพังแตนช้างเผือกคู่พระบารมีพระมหากษัตริย์ที่ถูกพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ป่าเขาอ่างฤาไนด้วยเช่นกัน และในอดีตที่ผ่านมาเคยพบช้างเผือกในป่าแถบตะวันออกแห่งนี้แล้วถึงแปดช้าง นักวิจัยจึงมั่นใจว่าช้างป่าในเขตพื้นที่เขาอ่างฤาไนที่สำรวจพบทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด ตัว อาจมีทายาทของช้างศึกในสมัยกรุงศรีอยุธยา รวมถึงทายาทของเจ้าพระยาชัยานุภาพช้างศึกของสมเด็จพระนเรศวร ที่ทำยุทธหัตถีครั้งสำคัญในการต่อสู้เอกราช รวมถึงซี่ของพังแตนที่มีพันธุกรรมเดียวกันอีกไม่น้อยกว่าสองตัวอยู่ในป่าผืนนี้ด้วย
ช่วงนี้จะพาไปย้อนเส้นทางว่าพญาช้างศึกในสมัยกรุงศรีอยุธยาไปอยู่ในป่าผืนนี้ได้อย่างไรในตรงจุดเกิดเหตุเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้สวัสดีครับ